น้ำแข็งค่ะวันนี้มีน้ำแข็ง ฮัลโหลป้าปาฮัลโหลป้าปาป้าปาทำกับข้าวค่ะวันนี้ทำกับข้าวพี่หลีกซักข้าวข้าวป้าปาทำกับข้าวป้าปามาข้าวนะคะทำกับข้าวฝรั่งครับผักกาดดาวค่ะ ผักกาดาวให้ร้อนลูกร้อนต้มผักกาดาวแล้วก็มาผัดผัดใส่เนยอือเด็ดนนชาบน,นี้พริกจากสวนค่ะได้ประมาณสองกิโลนพริกจากสวนจ้า Gleichfeld der Status. Hanne war schrecklich wütend. Die Hühner aber, die ungeduldig auf ihren Nestern hockten, freuten sich. Ach, dieses vornehme Perlen aus der Stadt hatte sowieso keine Chance. Oh, wo ist denn der Mond? Hast du den da Mond gesehen? Da ist der Mond, ne? Ja. Da ist auch der Mond. Wo ist denn der Stern? Wo ist der Stern? Da, da ist der Stern, ne? Genau. Hanne und Gräfin von Dänemark strahlen um die Wette. Hui. Oh, da tanzt der Hund, ne? No? Wow. Wow, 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 wow. Mit dem Huhn, ne? Gacka gacka. Und da ist noch ein Huhn, ne? No? Tada. So, was kommt jetzt auf der nächsten Seite? Na? Wow. Wow. Als sie wieder zu Hause waren, mochten sie noch gar nicht schlafen gehen. <laughs> Wieder und wieder Saurier. erzählten sie sich, was sie auf dem Fest alles erlebt haben. Ja, Saurier. Ach, so ein Saurier? <laughs> ich mache uns schnell noch Saurier-Spaghetti, schlug Papa vor. Ja, Spaghetti Carbonara Saurier. Die Pfanne. Dafür braucht man nämlich Saurier-Eier. Von denen haben wir ja jetzt eine ganze Menge. Der Hund, der guckt am Tisch, ne? Der steht da. Wow, wow, wow ne? Wow, wow, wow. wow, wow. Und stellte die zwölf Siegeeier auf den Tisch. Dann Lena und Leopold lachte Mama und zwinkerte ihr <laughs> Jüngsten zu. Und dann hatten sie keine Zeit mehr zu schwatzen, weil die Nudeln fertig waren. Und weil man ja mit vollem Mund nicht reden soll. Tada! Das war die Geschichte von Familie Gunterbund. Tada! Jetzt ist Zeit für den kleinen Felix schlafen zu gehen. Ne? Ne? Du bist auch schon ein bisschen <laughs> müde. <möglich. lacht> oh, Gesundheit. Oh, oh, Gesundheit, mein kleiner Krankenmox. Tada! Mhm. Wow. Tschüss! เซ็นต่อเอกไม่นอนไอสวยอายใช่อ้าวทำไมอ่ะจะไปปิดอ่ะไ, <ร S 2> อไม่ทำลายไหลสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวแม่ให้สวัสดีก่อนสวัสดีครับน้องกายมาคุกมาคุกมามาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับจะพูดไม่นี่ค่ะพูด บายชิสไเอาไม่ไนไม่บายบายชิสบายบายเนด์าเชียเฟลิกเียกช่อตัวเองฟลิกเนดาเฟลิกาพุทเลิกดาพุาพุทนาเดกพุอฟลิกพุ โอ้นายโอ้นายจะพูดโอ้นายโอ้นายจะพูดโอ้นายฟิลิกกะพูดโอ้นายจะพูดโอ้นายโอ้นายอู้ตีตัวเองเองนะจะพูดให้เจ๊จะพูดให้เจ๊จะพูดให้เจ๊จะพูดอ๋อแฮนดี้กะพูดโอ้ฟิลิกบอกแฮนดี้กะพูด โทรศัพท์พังแล้วโอ้ไนโอ้ไนชิเนจะพูดอันนี้แฮนดิกะพูดเอ้าตีอีกโอ้ไนชิเนจะพูดแฮนดิจะพูดโอ้แฮนดิกะพูดโอ้ไนแฮนดิจะพูดก็กลับไปเซนดัสโอเยคุกมามามาพี่เล็กคุกมามามา ย่า yeah. สวัสดีครับบายยเอาโอนไหโอไนสินะอืสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้พวกเราอยู่ที่ <Yeah. S 2> อพาร์ตเมนต์ของพ่อฟินิกนะคะอพาร์ตเมนต์ซึ่งคนเช่าย้ายออกไปค่ะย้ายออกไปเมื่อวานแต่วันนี้เขายังขนของไม่หมดนะคะยังเหลือตู้อยู่จำได้ว่า เคยทำคลิปเมื่อ3ปีก่อนตอนที่วันทองท่องอยูโออย่ทองไงเฟรน,นะเรา3าปีก่อนนะคะทําความสะอาดแล้วก็ซ่อมนุ่นซ่อมนี่เอาไว้คนมา<บ>มาเสาตอนนี้<บ>คนเสรสาม<บ>ปีแล้วเขายหญ่แต<บ>่ทำไมอะลูกสวัสดีครับก่อน<บ>สวัสดีครับ สวัสดีครับอู๊เบสเนดสคุณสมมากรพร้อมแก้แม่ก่อนคุณสมมาตัวเชืูรอ๊เบนดัสมตัวใครเมัเนดัส้ยเบตเอรเียเอ๋ียบตียยโอ้เบตเตอรี่และเบตเตอรี่หมดแล้วพี่สั่เบตเตอรี่แลปาปาเบตเตอรี่แล couscous, Mama. Hôm kia mẹ cần. Hấp thầm Oh yeah. Đây oh, yeah. là hôm kia mẹ Mama. super. Battery. Oh. Battery. battery. the battery is <laughs> there. Battery. Không bình thường. The ฟิลิกสักแบตเตอรี่แบตเตอรี่เลยเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเวลาแลนแลนปึ๊บติ๊บติ๊บเวลาสีแดงเวลาสีแดงติ๊บติ๊บที่เพิ่นว่าแบตเตอรี่จะแลแบตเตอรี่จะเบิร์ตแล้วแบตเตอรี่หมดแล้วป้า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 เราดันสวัสดีครับฟิลิกสักสวัสดีครับก่อนเอาไปแล้ว ก็น้ำเสียใจเวลาเปิดแล้วน yeah. ้ำจะเปิดแล้วน้ำจะเนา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 ะนี่จะเป็นของคนเช่าเขาซื้อมาแทนค่ะของคนเช่าเขายาสื่อมาแทนก่อนจะย้ายออก มุดเจอหมวก็ตู้เย็นไม่รเวฟอไยยจังหนอนแม่มีหลายอย่างจนพิ่นต่อบะถุอืมี่หลายอย่างเกินต่อบระถุจะเสียสตัวไม่สมบูรณ์หรือหรือว่าฉันมีปัญหา มันก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะห้องเก็บของมันจะเป็นเครื่องเครื่องเครื่องอูอ้อยากเห็นอยากเห็นเป็นกดสวิตไฟตา่างๆะคสวิตไฟสวิตหนัง อย่ามุดเสคือคนเซาอ่ะเพิ่นซื้อก๊อกน้ามให้แล้วเอ่อเพิ่นจะมาติดเพิ่นติดบ่เป็นเพิ่นติดบ่ไใดเพิ่นก็เลยเอาว่างไว้ห้เจ้าของมาดูกระติดบ่เป็นคือกันอือมันซับซ้อนจ้ะตอนนี้ เราซ่อมกันก่อนที่จะให้คนเช่านะตอนนั้นฟิลิกรู้สึกว่าจะอยู่ในท้องตอนนั้นฟิลิกอยู่ในท้องนะคะพากันมาทำความสะอาดมาซ่อมตอนนี้คนเช่าจะย้ายออกแล้วค่ะประกาศให้คนเช่านะคะแค่คืนเดียวตื่นขึ้นมามี24ข้อความ่นบอกว่ามี24ข้อความส่งมาแล้ว มาขอซาวแล้วก็มีหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งรายต้องการที่จะซื้อ <c oughs> ในเยอรมันนะคะถ,ถ้าซื้อถ้าซื้ออพาร์ตเมนต์นะคะแล้วก็ขายก่อนสิบปีเอา้าลูกก่อนสิบปีนะคะ จะเสียภาษีเยอะค่ะเพราะจะเก็บภาษีเหมือนการทําธุรกิจการค้าขายค่ะเพราจะเก็บภาษีเยอะแต่ถ้าเกิน10ปีนะคะ10ปีขึ้นไปอาคารพาณิชย์หัวอาคารเมนคะจะเสียภาษีน้อยค่ะเสียภาษีเหมือนขายบ้านขายที่อยู่อาศัยค่ะไม่ใช่ทางการค้าเนาะ ค่ะก็คือหา,ามูรี่ค่ะมูรี่ั้งแต้ปีที่แล้ววันนี้นเพิ่จะซ่อมให้เสร็จให้เสร็จให้แล้วนะช่วยช่วยปะปะเดี๋ยวเราก็จะไปถอนญาดด้าตรงนั้นให้เกลี้ยงนะคะให้สะอาด สะอาดแล้วก็ย um kind of? ังไม่สะอาดเตัองเอาให้เกลี้ยงก็นี่ Ich dachte, hier muss man irgendwas hinter tun, aber das ist innerhalb von dem Kasten. Mal schauen. เล็กๆปรับตัวง่ายค่ะมีกลวยกับนนามใบให้นะคะ ทำงานหลังงานต่อ แม่ทำงานต่อลูกเด็กคะอร่อยไหมอร่อยไหมลูกใช่จ้าทำงานต่อที่นี่หายห่วงเลยหนาวด้วยนะคะเนี่ยหนาวโชคดีมีแดดโ<น>อ้โหเรียบร้อยจ้ะเรียบร้อยสะอาดเกลี้ยง Langkah diklik Saat klien Lalu Papa ist bereit. Kaschebune. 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 Was ist denn da? Kakakat. Aha. Kakakat. Kakakat. Oh, ein Quadrat. Ein

这辈子。<laughs> Zachius so nan da ist papa frühstück fünf essen frühstück uh. ya yeah, kan su papa mm, super baby da papa kommt das Wasser raus beim Feuerwehrauto, ne? Auto. Mhm. Das Wasser. Ja, das ist der Schlauch. Das Wasser. No, guck hier, hier ist der Schlauch. No? Schlauch. Das Wasser. Du und nicht. da kommt das Wasser raus. Tada. Die Tür. Und das ist die Tür. Die geht auf und zu. Da auch. und ist die Tür. Das ist die Seite mit dem Wasser und dem Boden. Oh. Das ist die Plumpe. große Fähre. Plum. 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 Plumpe. Lampe. Plumplum. Hm. Lampe. Lampe? Lampe. Eine Leuchte. Da oben ist der Leuchtturm. Ganz oben im Leuchtturm Läufe. ist die Lampe. Oh, oh nein. Die Tür auf, der Tür auf. Mhm. die Tür wird laut. der der Fass, der Wasser, Wasser. Da, die Feuerwehr nutzt Wasser ne hm? das oh. ist wichtig. oh, oh ja. was Wasser. Ja, Wasser kann das oh. Haus oder den Baum löschen. Mhm. Dann geht das Feuer aus. Tada! Das Wasser. Ja. Es ist super. Die Tür. Oh ja. Das Wasser. Oh, es kommt Wasser raus und die Tür geht ab. ฟิลิปสักช mm ิสโอมาฟิล <'s> oh ิป oh. ชิสโอมาบายบายโอ้โอ้สวัสดีครับคุณยาย ¿Qué dije mamá? Así es que es fierros.